ไม่ใช่เล่นๆ
With Mr. DIT สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการไม่ใช่เล่นๆ with Mr. DIT กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้มาออกตรวจสอบความเที่ยงตรงของเครื่องชั่งน้ำหนักตามตลาดและร้านค้าต่างๆครับ เพราะยังมีการร้องเรียนจากประชาชนว่ามีพ่อค้าแม่ค้าทำตัวไม่น่ารัก เอาเครื่องชั่งที่ไม่ได้มาตรฐานมาใช้ ผมก็เลยต้องออกมาตรวจสอบและยึดเครื่องชั่งที่ผิดกฎหมายครับ ต้องบอกว่าที่ผ่านมากรมการค้าภายในของเราได้มีการออกตรวจสอบความเที่ยงตรงของเครื่องชั่ง ทั้งเครื่องชั่งสปริง เครื่องชั่งดิจิตอลตามตลาดและร้านค้าต่างๆ รวมทั้งเครื่องชั่งสินค้าเกษตร และทำการยึดเครื่องชั่งที่ไม่ถูกต้อง และดำเนินการตามกฎหมายมาอย่างต่อเนื่องครับ เพื่อรักษาความเป็นธรรมให้แก่ประชาชนผู้บริโภคและเกษตรกรครับ และเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เราได้ทำลายเครื่องชั่งผิดกฎหมาย ซึ่งถือเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่ต้องดำเนินการอย่างโปร่งใส โดยกรณีที่เป็นเครื่องชั่งสปริง ใช้วิธีการทุบทำลายให้สิ้นสภาพ ไม่สามารถนำกลับมาใช้อีก และนำไปขายเป็นซากนำรายได้เข้าแผ่นดิน ซึ่งเป็นการรักษาความเป็นธรรมให้แก่ประชาชนผู้บริโภค และเกษตรกรที่ใช้เครื่องชั่งในการคิดคำนวณน้ำหนัก และราคาสินค้าที่ซื้อและขายกัน เนื่องจากการใช้เครื่องชั่งที่คลาดเคลื่อนไม่เที่ยงตรง อาจก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจ มากกว่ามูลค่าของตัวเครื่องชั่งเองครับ สำหรับภาพรวมทั่วประเทศ ปีนี้กรมการค้าภายในได้ดำเนินการทำลายเครื่องชั่งตวงวัดแล้วประมาณ 13,000 เครื่อง แบ่งเป็นเครื่องชั่งสปริง 3,750 เครื่อง เครื่องชั่งดิจิตอล 4,070 เครื่อง ตลับเมตร 5,150 ตลับ และเครื่องตวง 30 เครื่อง คิดเป็นมูลค่ารวมกว่า 6,500,000 บาทเลยล่ะครับ นอกจากนี้ยังมีเครื่องชั่งตวงวัดที่ยึดมาและอยู่ระหว่างรอทำลายอีก 2,489 เครื่องครับ สำหรับการดำเนินคดีตามพรบมาตราชั่งตวงวัด พศ 2542 ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาถึง 15 พฤษภาคม 2567 มีการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดทั้งหมด 106 คดี แบ่งเป็นการใช้เครื่องชั่งที่ไม่ผ่านการตรวจสอบให้คำรับรอง 62 ราย การใช้เครื่องชั่งที่ไม่เที่ยงตรง 10 ราย การใช้เครื่องชั่งเสื่อมสภาพ 7 ราย การโกงเครื่องชั่ง 3 ราย บรรจุสินค้าไม่ครบตามปริมาณที่แสดง 12 ราย และความผิดอื่นๆ อีก 12 รายครับ มิสเตอร์ DIT ก็ต้องขอย้ำผู้ประกอบการที่ใช้เครื่องชั่งตวงวัดในการค้าขาย ว่าจะต้องใช้เครื่องชั่งที่ผ่านการตรวจสอบให้คำรับรองจากพนักงานเจ้าหน้าที่ และต้องดูแลตรวจสอบเครื่องชั่งตวงวัดของตนอย่างสม่ำเสมอนะครับ หากใช้เครื่องชั่งตวงวัดที่ไม่ผ่านการตรวจสอบให้คำรับรอง จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และหากพบว่ามีการดัดแปลงแก้ไข หรือโกงเครื่องชั่ง เพื่อเอาเปรียบประชาชน จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 7 ปี และปรับไม่เกิน 280,000 บาท ดำเนินคดีจริงจับจริง อย่าหาทำ เตือนแล้วนะ และหากพบเห็นการโกงเครื่องชั่ง หรือไม่ได้รับความเป็นธรรมทางการค้า แน่นอนว่าสามารถร้องเรียนได้ที่สายด่วนกรมการค้าภายใน 1569 หรือแอปพลิเคชัน Line @MrDIT สำนักงานพาณิชย์จังหวัด หรือสำนักงานสาขาชั่งตวงวัดในเขตพื้นที่รับผิดชอบได้เลยครับ โอ้โห วันนี้ถือว่ามาเล่าภารกิจดีๆให้ฟังกัน ก็ฝากติดตาม MR.DIT กันด้วยนะครับ ช่วงนี้ฝนตกก็อย่าลืมรักษาสุขภาพ และรัก MR.DIT ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ